พ้อเจแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้
เพิ่งเข้าบ้าน
เพิ่งเข้าบ้านมาเจ
ค่ะ
อ่ะ สวัสดีเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีเจ๊ปากแดงนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าด สุดยังนะเจมื้อนี้
เรด
เรดไลน์
เข้าบ้าน
เพิ่งเข้าบ้าน
ค่ะ
นะครับ มื้อคืนบ่พ้อเจดิพี่น้อง
เอาติดธุระ 5 ทุ่ม
มื้อคืนนี่น้องชายเป็นเชฟ
บ่แซ่บบ่ล่ะ
เมิดจาน ตำบักแตงเจ
แม่ว่าเฮ็ดหยังสู่บ่าวเฒ่ากิน
เออ เมนูหยังเจมื้อนี้
เอ้า ลูกเขยมากับพ่อดองมา เพิ่นสิอบไก่ ไก่หยังก็ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
เชฟบอยพี่น้อง เชฟบอย
ผัดหมูป่า
เชฟบอยมาเอง
เต้าหู้เอ้ย ป่านรู้ว่ามี
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ แต่ว่าเจ๊บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้เจ๊สบาย
บ่ได้เป็น บ่ได้เป็นไอเชฟบ่เจ๊
บ่ เจ๊สบาย
2 วันแล้ว
แต่ว่าจะโชว์ส้มตำเนี่ย
ส้มตำบ่
ส้มตำขาดไม่ได้ เดี๋ยวตำให้แม่ดองกิน
มื้อนี้ดองเพิ่นมาพี่น้อง
ค่ะ
ดองกับพ่อดองเพิ่นมาจากเมืองเลย
จากเมืองเลย เพิ่นมาแวะกิน
เพิ่นมาแวะกินข้าวแลงนำท่านผู้ชม
คุณท่านเบิ่งดูคุณ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
อันนี้พ่อดองเพิ่น
พ่อดอง พ่อดอง ครับ สวัสดีครับพ่อดอง นี่ท่านผู้ชม พ่อดองนะครับ กับพี่มุ้ยนะครับ มีโอกาส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มุ้ย มีโอกาสจะไปเที่ยวเมืองเลยด้วย
ยินดีต้อนรับ
ผู้ใดท่านผู้ชมจะพาเจลอตเตอรี่มีโอกาสย่ำไหน อ้าวน้องทราย
สวัสดีค่ะ
มือตำอีกแล้วน้องทราย
ตำอีกแล้ว
ตำอีกแล้ว
ตำเครื่องไก่ใต้น้ำ
เจ๊สบายสบายมือ
เจ๊ เสื้อ เอามีจักตัวนี่เสื้อดำนี่
สามตัว เมื่อวานไปมาอีกตัวหนึ่ง
ไปถอยมาอีก สีน้ำตาล
ว่ามันขึ้นก็เลยสิมาให้เอฟซีเบิ่ง
พี่น้อง ป๊าด สุดเจไหม
แม่ก็มาบอกว่าเอฟมาใหม่กับโบ
เอฟมาใหม่
เอฟมาใหม่ เอฟมาใหม่
อันนี้เอฟใหม่เบิด
กระโปรงกับเอฟมาใหม่
สีดำสองตัว โอ้ มีสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง
เออ แต่เอฟซีเพิ่นมาใส่แล้วก็ดูดีดิเจ
ดูดีบ่
ใส่แล้วก็เข้าเพิ่นว่า
กระโปรงก็เพิ่งเอามาใหม่
เพิ่นว่ามักสไตล์เจสไตล์นี่
สไตล์ซิ่วๆ ติ
เขาเจ้ายังว่า เอ้า หน้าเจคือใสขึ้น
แม่นบ่ มันเป็นย้อนลิปสติกบ่
ลิปสติกพี่น้อง ลิปสติก
ลิปสติกเสริมบารมี
เสริมบารมี
หน้าเด่นอยู่เด้
มื้อวาน
เด่นบ่เฒ่ามาเด่นโลด
มื้อวานเจแล้วติดธุระ
เพิ่นสิว่ากาคาบพริกอีก
พี่มุ้ยย่างปลา
เพิ่นย่าง เพิ่น
ย่างปลาแห้ง
ย่างปลากับส้มตำ
กินกับส้มตำ
น้องไส้ตำอย่างนั้นได้แล้วบ่น้องไส้
ตำเครื่องไก่ใต้น้ำค่ะ
ตำเครื่องไก่ใต้น้ำ
ง่ายบ่มุดใต้น้ำ เคียงเพิ่นละบ่อยกลับไปกลับมา
ลองมาดูซิได้ไหม
เออ ไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
น่ากิน
มื้อนี้เมนูหลายอย่างอยู่
มาชิม มาชิม
เพราะว่าดองเพิ่นแวะมากินข้าวแลงนำ ค่ะ ดองเจลอตเตอรี่
ค่ะ
แต่เจก็บ่ได้เป็นเชฟดอกมื้อนี้ แต่จะตำส้มตำอยู่บ่
จะตำส้มตำให้แม่มุ้ยกิน
เอ้า ท่านผู้ชม สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
คืนวันที่ 21 กันยายน 2568 พี่น้องอยู่ขั้วบลงโปงเปงขั้วบ้านเจลอตเตอรี่
แน่นบ่แน่นดี
เมื่อนี้ขั้วอบอุ่นพี่น้อง
อบอุ่นบ่ได้
ขั้วอบอุ่นจนฮ้อนพุ่นละอยู่ข้างไฟพร้อมคนหลายเป็นพิเศษ
แม่นซุมื้อเฮาเหงาเนาะมีสองคนสามคนกับ
ซุมื้อ ซุมื้อจะคุยกับเจพี่น้อง
สองคนมื้อนี้ลูกสาวลูกเขยแม่ดองพ่อดองมา
เหลือแต่ไอ้
น้องไม้น้องไส้
แม่ดองแม่ดองอีกผู้หนึง
แม่ดองแม่ดองอันบ่ได้มา
ถ้าแม่ดองมากเพิ่นยังเฮ็ดอยู่กับเขาดีเนาะแม่ดองเนาะพี่น้อง
อันนี้คือเป็นพี่สาวลูกเขย
อันนี้เป็นพี่สาวของบอย
เอิ้นแม่ดองพ่อดองค่ะ
ก็เป็นดองเจแหละท่านผู้ชมนะพี่มุ้ยมีโอกาสจะได้ไปเที่ยวอยู่เมืองเลยพี่น้อง
พาไปเที่ยวบ้านดอง
ไปเป็นลูกเขยเมืองเลย
นั่นเห็นบ่
มีไหมพี่มุ้ยสดๆแถวนั้นมีไหม
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะอยู่ใช่ไหม
เอาอายุเท่าไหร่เอาอายุเท่าไหร่ต้องบอกอายุพี่มุ้ยด้วยนะ
โอ้ย อย่างนี้น่าไปแล้วพี่มุ้ย
ไปด่วนไปด่วน
ไปด่วนเลย
เผื่อได้เป็นเขยทางเลยพี่น้อง
มันจะหนาวแล้วนะ
จะได้เป็นคู่เดียวกับละน้องเนี่ย
แมนพอดีน้องก็อยู่ทั้งพุ่นแต่จะได้บ่เหงาเด้มีหมูแน่ <laughs> มีหมูแน่ถ้าไปโดดเดี่ยวบ่มีหมูอยู่ทั้งพุ่นก็จะเหงา
อีน้องชายสิมีพี่จ้องอยู่รอหัน
พี่น้องครับมีโอกาสท่านผู้ชม คืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมครับลุงส่งหรือพี่น้องได้อนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับมีเขามีรุดด้วยพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นให้คือเก่านะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันเอานะครับ จังไปชมไปบรรยากาศมื้อนี้กะ
อบอุ่น
อบอุ่น
ทั้งฮ้อนทั้ง
อบอุ่นจนฮ้อนพี่น้องขั้วเจ
เจ๊จนเมียแตก
เจ๊อุ้ยสุดนี่แม่
ฮะ
FC ว่าเสียดำตัวนี้ใส่เข้ากันดีดิเจ
น้องชายจะเหลียวเบิ่งแม่
เอาน้องไส้เอาอีหลีดิน้องไส้ FC มีแต่ชมเล่าดิแล้วว่าไอ้สไตล์นี่เข้ากับเจ
เฉพาะเราตกแต่งตู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้ามันกัดมันกันนั่นคือนี่น้องไส้
แต่ว่าเราเป็นเอื้อยหนูด้วยนี่ พี่กับน้องเหมือนกัน
เอานะครับท้ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อจังไปชมไปฟังน้ำกันครับผม สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 21 กันยายน 2568 นะครับจะพา FC พาท่านผู้ชมครับมารับชมลุงส่งนะครับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับเวลาตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วนะครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 22 กันยายน 2568 ได้พี่น้องเด้อนะเพราะว่า FC ก็จะพักผ่อนมาชมมาฟังกันนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับได้เหรียญบอลลุงทรง
ครับผม
เอานะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดได้อท่านผู้ชมเด้อ FC ผู้เพิ่นรอกก็มีนะครับผู้เพิ่นถามมากก็มี ลุงส่งนะครับ 1 ตุลาคม 68 เลยครับลุงส่ง
ครับผม เลขเด่นเลขวิ่งก็มี 4 กับ 6
ครับ วิ่ง 4 กับ 6
ครับ บนล่าง
ครับ
จับคู่ก็จะมี 16
ครับ
46
ครับ
ถ้า 6 มาก็จะมี 56
ครับ
86
ครับ
มีตัวกันไว้สองตัวเลยนะครับผม
ครับ
กัน 41 กับ 59 เพื่อ 6 มันกลับหัว
กัน 41 กับ 59
ครับผม เพื่อ 6 มันกลับหัว
ครับ ชุดสามตัวเลยครับลุงส่ง
สามตัวมีอยู่สามชุด 586
ครับ
146
586
146
146
616 มีสามชุดครับผม
616
616
ครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 6
วันนี้เด่น 6 ครับผม เด่นที่ 6 เพราะมันชนที่ 6
ครับ
เด่นที่ 6
4 กับ 6 แต่เด่นที่ 6
ครับผม
มี 16 56 บ่ครับผม
16 56
ครับ
46 86
46 86 เน้นคู่ไหนครับลุงส่ง
มันเน้น 6 ทุกตัว ผมมีเน้นทั้งสี่ตัวเลยครับผม
ครับ 16 46 56 86
ครับ
ตัวกันตัวไหนนะลุงส่ง
กัน 41 กับ 59 เพื่อ 6 มันกลับหัวเป็น 9
กัน 41 กับ 59 41 นี่ก็คือติด 4 มาครับ
ครับผม ครับผม
นะครับ แต่ว่า 4 ที่จับคู่ให้ 46 ตัวเก่า
มันมาตามสูตรมัน
นะครับ สามตัวนี้ก็เน้นทุกหางป่ะครับผม
ครับผม ครับผม น้ำหนักเท่ากัน
เท่ากัน 586 146 616
ครับผม
สี่คู่
ทะลุแน่เมื่อกี้นี่ครับผม
เน้นเท่ากันทุกคู่
ครับผม เน้นสี่ชุด
ครับ
16 46 56 86
นะครับ เพราะว่าเพิ่นเด่น 6 ด้วยพี่น้องเด้อ สี่คู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ 16 46 56 86 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 6 เด่นที่ 6 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นว่ากันนะครับ ถ้ากัน 4 กันก็คือ 41 นะครับ 56 กับกันกลับเป็น 9 ไว้แน่นะครับ 56 59 นะครับ กัน 41 กับ 59 สองคู่
ครับผม
แต่ว่าให้เน้นสี่คู่
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุด มันน่าสิเข้า
นะครับ เพิ่งหลุดได้พี่น้องได้อ งวดที่ผ่านมาหลุดก็คือหลุดนะครับ หลุดก็คือหลุดธรรมดา เลขเด่นเลขวิ่งลุงส่งนี่บ่หลุดที่พี่น้อง นะครับ ถ้าจับคู่บ่เข้าเลขเด่นเพิ่นก็ยังมานะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ หลุดก็คือหลุด งวดนี้สู้ต่อพี่น้อง
ครับ สู้ต่อ เน้นที่ 6 ครับผม วันนี้เน้นที่ 6
เน้นที่ 6 เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะ เอามาเบิ่งนำกันนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ลุงส่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่า เบิ่งไว้ซื่อๆนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 6 นะครับท่านผู้ชม 4 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นจับให้งวดนี้สี่คู่นะครับ ตัวเน้น เน้นซ้ำกันเล่นบ่ครับ
ครับผม น้ำหนักพอกันครับผม
16 46 56 86 นะครับ สี่คู่นี่เน้นไว้เลยนะครับ เพิ่นว่ากันไว้นำแน่นะครับ กัน 41 กับ 59 59 นี่กัน 6 เป็น 9 พี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยกลับเป็น 9 ให้ กัน 41 กับ 59 นะครับ สามตัว
เพราะว่าวันนี้มั่นใจที่ 6 ครับผม
มั่นใจที่ 6
สองสูตรมันตรงกันที่ 6
ครับ เพิ่นมั่นใจที่ 6 ด้วยพี่น้องได้อลุงส่งนะครับ สามตัว 586 146 616 นะครับ ชุดสามตัวหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง เผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับ บ่มีตัวมักส่วนตัวบ่ครับ
มักส่วนตัวก็ 59 กับ 86 นี่เป็น 56 กับ 86 นี่
อ๋อ ถ้าเพิ่นมักส่วนตัวก็ 56 กับ 86 เด้อพี่น้องเด้อ ลุงส่งว่าถ้ามักชอบส่วนตัวนะครับ 56 กับ 86 นะครับผม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ลุงส่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ก่อน จะเป็นจังไดงวดนี้นะครับ แคปหน้าจอครับผม งวดนี้มั่นใจ 6 มาอีกเนาะลุงส่ง
ครับ มั่นใจ 6 ครับผม
ลุงส่งมั่นใจ 6 มาอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สี่คู่พี่น้อง หาลอตเตอรี่ไว้เลย 16 46 56 86 นะครับ แต่ว่าลุงส่งมาถ้าชอบส่วนตัวก็คือ 56 กับ 86 เอานะครับ เป็นยังไง ฝนตกบ่ลุงส่งทางพุ้น
โอ้ย ตกซุมื้อครับผม
ตกซุมื้อ
น้ำท่วม
<laughs> ตกทุกวัน
ครับ ตกซุมื้อเลย
ตอนนี้ลุงส่งอยู่ทางไหน เมืองเลยบ่ครับ
อยู่เมืองเลยครับ อยู่อำเภอหนองหินครับผม
ลุงส่งอยู่เมืองเลยนะครับท่านผู้ชม ฝนตกทุกวัน เอานะครับ บ่าวเฒ่ารบกวนลุงส่งส่ำนี้ครับผม
ครับ โชคดีร่ำรวยทุกคนครับผม
ครับ ขอบคุณครับลุงส่งครับ
ขอบคุณบ่าวเฒ่าครับผม โชคดีครับ
ครับ สวัสดีครับลุงส่ง
สวัสดีครับ
ครับ อ่ะ นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณลุงส่งนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม เลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝันนะพี่น้องเด้อ เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆ นี่แหละพี่น้องนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่เพิ่นก็อยากให้เข้าอยากให้ถูกซุงวดพุ้นละพี่น้อง แต่ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใดนะครับ ให้มาเป็นแนวทางนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ